สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
เจอรี่สวัสดีจ้าอ๋อนี่เจอรี่มาพอดีเลยพี่จำได้ว่าเจอรี่เนี่ยเคยเป็นแบบต้อลมใช่ป่ะ
สวัสดีครับ อ๋อใช่ครับ
อ๋อนี่พอดีเลยเนี่ยดูสิเนี่ย
ครับ
พี่อ่านข้อมูลเจอเลยเนี่ยพอดีเนี่ยตรงนี้
เขาบอกว่าต้อลมต้อเนื้อเนี่ยนะมีสาเหตุมาจากการที่ดวงตาสัมผัสกับรังสี UV จากแสงแดดเป็นเวลานานและจากสภาพแวดล้อมอย่างเช่นฝุ่นละอองควันลมอากาศแห้งที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อดวงตารวมถึงการที่เราต้องทำงานอยู่ในห้องแอร์เป็นเวลานานจะซึ่งหากเกิดต้อลมแล้วไม่ได้รับการป้องกันและรักษาจะสามารถพัฒนาเป็นต้อเนื้อที่หากลุกลามอาจส่งผลต่อการมองเห็นได้ซึ่งการรักษาต้อลมต้อเนื้ออาการจะไม่หายขาดนะแต่เราสามารถป้องกันได้โดยการสวมแว่นกันแดดเมื่อต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งจ้ะ
เนี่ยแล้วก็คนที่แบบว่าอยู่ที่ในห้องแอร์นานๆเนี่ยนะก็จะต้องหยอดน้ำตาเทียมเพื่อป้องกันตาแห้งเป็นการป้องกันดวงตาของเราไง
นี่ผมเข้าใจว่าต้อลมต้อเนื้อนี่เกิดจากรังสี UV หรือจากการที่เราโดนลมแรงๆจากการขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเนี้ยครับไม่เคยคิดนะครับว่าการนั่งอยู่ในห้องแอร์นานๆจะส่งผลทำให้เราสามารถเป็นต้อลมต้อเนื้อได้ด้วยเหมือนกันครับ
เนี่ยแหละเมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องรู้จักวิธีการป้องกันมันจะได้แบบว่าไม่เป็น
สนับสนุนโดยห้างแว่น Top Charoen